กว่า 80% ของการเรียนรู้เนี่ยเกิดขึ้นผ่านกระบวนการมองเห็นนะครับ และหากเด็กเขากำลังมีปัญหาสายตาเนี่ยเราจะมีวิธีสังเกตพวกเขายังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือ 3 พฤติกรรมเสี่ยงปัญหาสายตาในเด็กที่ผู้ปกครองควรทราบครับ สวัสดีครับ ผมนพรัตน์ ถิ่นพันธ์เป็นนักทัศนมาตรประจำร้านแว่นตาหมอแว่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ THE SIGHTSEE ช่องที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจเรื่องแว่นตาและการมองเห็นมากขึ้น ผ่านคำพูดง่ายๆครับ พฤติกรรมแรกนะครับที่เสี่ยงต่อปัญหาสายตาในเด็กเนี่ยก็คือพฤติกรรมการจ้องหน้าจอใกล้จนเกินไปครับ การจ้องหน้าจอคอมนะครับจอมือถือหรือการอ่านหนังสือที่ใกล้จนเกินไปเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้นะครับเป็นหนึ่งในอาการของคนที่มีปัญหาสายตานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบเจอในเด็กที่มีภาวะสายตาสั้นเยอะๆนะครับสำหรับระยะห่างนะครับในการใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมเนี่ยควรอยู่ที่ระยะ 50-60 เซนติเมตรครับหรือถ้าเรานึกภาพไม่ออกเนี่ยให้เว้นระยะห่างประมาณ 1 ช่วงแขนของเรานะครับและนะครับระยะที่เหมาะสมในการใช้ตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับหรือการเขียนหนังสือเนี่ยไม่ควรเข้ามาใกล้นะครับมากกว่า 30 เซนติเมตรครับ สำหรับพฤติกรรมต่อมานะครับพฤติกรรมที่ 2 ที่เสี่ยงต่อปัญหาสายตาเด็กนะครับก็คือการหรี่ตาเมื่อต้องจ้องกระดานหรือขณะนั่งดูทีวีนะครับพฤติกรรมหรี่ตาเนี่ยเป็นนกลไกการตอบสนองของร่างกายนะครับที่ช่วยลดปัญหาภาพเบลอขณะมองไกลครับแน่นอนครับว่าหากเด็กๆเนี่ยเขามีปัญหาภาพเบลอขณะมองไกลหรือเขามีปัญหาสายตาน้อยคนมากนะครับที่จะกล้าคุยกับพ่อแม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองนะครับหรือคุณครูประจำชั้นเนี่ยเราก็ควรจะสังเกตพฤติกรรมนะครับหากเด็กๆเนี่ยเขามีพฤติกรรมหรี่ตานะครับหยีตาหรือขยี้ตาขณะมองไกลๆเนี่ยขณะมองกระดานหรือดูทีวีนะครับก็ อยากจะให้พาเด็กๆเนี่ย รีบมาตรวจสายตานะครับกับจักษุแพทย์หรือนักทัศนมาตรนะครับโดยเร็วที่สุดครับพฤติกรรมที่3นะครับที่เสี่ยงต่อปัญหาสายตาเด็กเนี่ยก็คือการที่เด็กเนี่ยเขาชอบพูดให้เราฟังว่าเขามีอาการปวดหัวอยู่บ่อยครั้งครับซึ่งที่มาของอาการปวดหัวเนี่ยเป็นไปได้จากหลายๆปัจจัยครับเช่นการใช้โทรศัพท์มือถือนานจนเกินไปนะครับ ปัญหาสายตานะครับหรือปัญหากล้ามเนื้อตาเนี่ยก็ส่งผลให้เด็กเนี่ยมีอาการปวดหัวได้เช่นกันครับ ทั้ง 3 พฤติกรรมนะครับที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ผู้ใหญ่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะหากเด็กเขาเนี่ยมีปัญหาสายตาแล้วไม่ได้รับการแก้ไขแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลต่อผลการเรียนในโรงเรียนนะครับหรือพัฒนาการในแต่ละช่วงวัยได้เป็นอย่างมากนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยตอบคำถามที่คาใจของใครหลายๆคนได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ